อยู่ไหนพี่ อะไร Tier อ๋อ tier ร้อย อ๋อ โทษที มีกำไรใจขึ้น อ๋อ ทำ ทำเท่านั้น เหมือนเฮียบอก ทำเท่านั้นแหละ เออถ้าไม่ทำ
เอาเอา
พี่ปั๊บ ถ้าไม่ทำยังไงก็ไม่ได้นะครับ ยังไงก็ไม่ได้
ก็เอาอย่างเฮียเนี่ยเอาอย่างเฮียนะเฮียทำงานประจำบางคนบอกเฮ้ยทำงานประจำผมไม่มีเวลาว่ะเฮ้ยผมไม่มีเวลาเฮียก็ทำงานประจำเฮียก็ดูแลเขาเยอะแยะไปหมดเลยทุกคนไม่ทุกคนไม่งงเลยนะเฮ้ยเฮียทำยังไงวะไม่บอกก็ไม่ทำยังไงก็คือแบ่งเวลาทำไม่ได้คิดเยอะเลยว่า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 จะยังไงแต่คือเราแบ่งเวลาทำพอเรารู้ว่าพอเรารู้ไงว่ามันคือรายได้ของเราเราทำไมจะไม่แบ่งเวลาทำ
นะครับ เออ เออดี เนี่ย ใช่เออ
ในเมื่อเราบอกในเมื่อเราทำงานให้บริษัทโอ้โหตั้งหน้าตั้งตาทำให้
เนี่ย เนี่ยชอบมาก ครับ
เออ
โอ้โหแบบเฮ้ยกูจะต้องรีบไปแต่เช้าต้องรีบตื่นกูต้องต้องต้องรีบทำแม่งทำให้เขาชิบหายเลยแต่พอเราจะทำงานเพื่อของเราเองเฮ้ยแม่งไม่อยากทำมันเหนื่อยว่ะกูท้อว่ะกูโอ้โหอะไรวะนี่คือทำงานของเราเองเราก็ต้องสุดๆกับมัน
โคตรชอบเลยอะ
อืมจริง
บางทีเขาอาจจะยังไม่เห็นตัว แบบตัวเงินเท่าไรไง แป้งว่านะ แต่ถ้าเกิดเขาเห็นเมื่อไรนะ
เอาเอา
นั่นแหละแบบ โอ้โฮ
ไม่ใช่
ใครมาเรียกอะไรเนี่ย
ไม่ใช่
อะไร <chuckles>
แป้งเราก็ไม่เคยเห็นตัวเงินเฮียก็ไม่เคยเห็นตัวเงินตอนนั้นเฮียศูนย์เหรียญเฮียศูนย์เหรียญเฮียก็ไม่เคยเห็นแต่รู้แค่ว่าเฮ้ยเขาทำได้เขาทำได้เยอะเว้ยเขาทำไมเราไม่ทำวะเอาจริงไหมเราก็ศูนย์เหรียญแต่เราเราไม่เคยเห็นแต่บางคนรู้ว่าเขาทำได้กูอยากทำได้แต่เฮ้ยแต่มึงต้องลงมือทำเลยว่าก็ทำสิว่าก็ทำนั่นแหละมีใครเชื่อไหมว่าเฮียทำมาเนี่ยเฮียตื่นแป้งรู้ไหมว่าเฮียตื่นตีไหน
อืม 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 เออใช่ ตี ตี สี่ ไหม? หรือ
เฮียตื่นตีสาม
หรือ โอ้โฮ
เฮียตื่นตีสามมาทำงานทุกวันจริงเฮียตื่นตีสามมาทำงานทุกวันเพราะว่าบางเพราะว่าเราเคยลองแล้วตื่นตีห้ามาทำงานมันไม่ได้เนื้องานเปลี่ยนใหม่เว้ยมันไม่ได้เนื้องานเปลี่ยนใหม่ปรับใหม่ลองตื่นตีสี่สิตื่นตีสี่ก็เหมือนกันเฮ้ยมันไม่ได้เนื้องานว่ะเปลี่ยนใหม่ลองตื่นตีสามสิเออว่ะตีสามเนี่ยใช่แล้วปัจจุบันเฮียตื่นตีสามทุกวัน
แล้ววันหนึ่งเฮียนอน นอนเยอะไหมคะเนี่ย?
นอนก็นอนพร้อมลูกโชคดีที่มีลูกแล้วก็ลูกก็คือตื่นเช้าไปโรงเรียนแล้วเออก็พากันนอนเลยนอนแต่สองทุ่มอืมสองทุ่มก็คุยกันนอนนอนพอดีสองทุ่มสองทุ่มครึ่งแล้วก็ตั้งนาฬิกาปลุกตื่นตีสามแล้วก็มาทำงาน
อืม คุณต่อเวลานอนเฮียสองแล้วเนี่ย
เฮ้ยแต่แต่แต่
เคยทำแบบนี้แล้ว
แต่มันเป็นอย่างเงี้ยแต่เป็นอย่างเงี้ยเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์เงี้ย
นี่ ๆ เออ ครับ
เราจะแบบ free day เราจะ free day เราจะมีเวลาช่วงนี้
อืม
free day แต่ถ้าเป็นวันวันวันอาทิตย์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เงี้ยต้องเข้านอนแล้ววันนั้นเป็นต่อเขาก็ขอขอขอคิวบอกเฮ้ยเฮียได้มันบอก
เออ
มันไม่ได้ก็พาลูกนอน
อยากได้วันเสาร์
สิ่งสำคัญที่สุดคือวินัย
ถูก
เนี่ยพูด พูดตรง ๆนะ
ถูก
เฮียสอทำตั้งแต่ปี สองพัน ส ไม่ใช่ สองพันสิบหก อะ ต่ำกว่านั้นใช่ไหมเฮีย เฮียทำอย่างเงี้ย ตั้งแต่ สองพันสิบห้า แล้วมั้ง สองพันสิบห้า สองพันสิบสี่
ก็ eBay ตั้งแต่
แล้วมั้ง
eBay เลยแหละเอาง่ายๆดีกว่าพอเรารู้ว่าเราต้องทำอะไรเงี้ย
ปีหน้า
พอเรารู้เราทำเราก็ต้องคือมันมีมันต้องวินัยเท่านั้นเลยเรื่องนี้
อืม
เออ อันเนี้ยพูด พูดตรง
อ่ะ
ๆ คือ
เอาเป็นว่า
สายอย่างพวกผมไม่มีวินัยเลย
เอา เอาเอาเอาเป็นว่าง่ายๆเราไม่ใช่นักออกแบบมืออาชีพเราไม่ใช่คนเก่งภาษาอังกฤษเราจะต้องขยันกว่าคนอื่นพอเราพอเราพอเราไม่มีความรู้เราพอเราทำบ่อยๆอะความเก่งมันจะเกิดขึ้นเองทักษะเรามันจะเกิดขึ้นเองเราจะรู้แล้วอย่างอย่างคุณแป้งเนี่ยเขาเก่งภาษาอังกฤษปั๊บเขาจะรู้เราเวลาการออกแบบแบบไหนยังไงเนี่ยเขาก็จะมองภาพออกนะอันนี้อันนี้ก็คือต้นทุน
โอ๊ย ด้านด้านด้าน <chuckles> ด้านหลัง อะไร เขาเรียกว่า เบื้องหลังของภาษาอังกฤษแป้ง แป้งก็ผ่านอะไรมา เยอะ เหมือนกันนะ
ครับใช่ไงใช่ไงก็ถึงบอกต้นต้นทุนบางทีเฮ้ยต้นทุนบางคนมันก็ไม่เหมือนกันด้วยไงอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเราลงมือทำบ่อยๆอะรับรองอะยังไงมันก็สำเร็จแต่บางคนส่วนใหญ่มันจะ
อืม อืม
อืม
ท้อก่อนก็เข้าใจไม่ไม่ว่ากันอยู่แล้วเรื่องท้อเนี่ยมันมัน
อืม
มันเขาเรียกว่าอะไรนะมันห้ามกันไม่ได้
มันมัน
แป้งว่าสิ่งสิ่งสำคัญคือความคิดต่อตัวเอง
มันห้ามกันไม่ได้
อะไรอย่างงี้มากด้วย เพราะว่าถ้าเราคิดว่าเรา
อืม
เราด้อยกว่าคนอื่นเขา ทำไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะติดอยู่วังวนตรงนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเราทำ ๆ ๆ ไปเรื่อย ๆ อย่าง อย่างเฮียสอบอกอะ ทำไปเรื่อย ๆ ไอ้สิ่งที่เราทำไม่ได้อะ มัน มันเหมือนเป็นกำแพงที่ค่อย ๆ โดนทุบ ๆ ๆ ๆ ออกไปเรื่อย ๆ แล้ววันหนึ่งก็จะทำสำเร็จ
แต่
เออ เหมือนกันน่ะ
แต่
ผมกับเฮียก็จะคล้าย ๆ กัน เพราะว่าเราเน้นดูงานเยอะ
อืม
พอดูงานเยอะ เราทำเยอะ พอทำเยอะเราก็จะรู้เยอะ เนี่ยเรา เราจะเน้นสาย สายเดียวกัน มา มาแบบสายแบบ Old School กันพวกเรา อย่างเงี้ย
สาย ส <chuckles>
แต่ทีนี้แต่ทีนี้
สายลุยสายมั่ว
แต่ทีนี้คนคนคนที่เขาทำบางทีเข้าใจเขาอยู่ว่าว่าทำแล้วมันท้อแต่ความท้อมันมีเยอะเฮียก็ท้อแต่เฮียท้อเพราะอะไรท้อไม่ได้เพราะอะไรเรามีเป้าหมาย
อืม อันนี้
อืม
เฮียมีเป้าหมายเฮียเป้าหมายเฮียมันใหญ่ไงใหญ่กว่าคนอื่นอะไรเงี้ยเฮียจะทำทำเพื่อครอบครัวอะไรเงี้ยเราแบบเออพอเราทำเราคิดถึงแค่เป้าหมายอะไรเงี้ยมันก็ไอ้นี่ละมัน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 ก็จะทำให้ให้ให้เราความท้อเนี่ยมันมันแทบไม่มีเลยใช่มันจะ
อืม มีแรง
อืม
มีพลังพอเรานึกถึงแบบเฮ้ยหน้าลูกขึ้นมาเลยตื่นตอนตื่นเนี่ยมันมันสะดุ้งเลยแบบปึ๊บตื่นเลยอะไรเงี้ยพอเรามีเป้าหมายเรามัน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 จะไอ้นี่มากถ้าเรามีเป้าหมายที่ที่ที่ยิ่งใหญ่พอนะแต่บางคนมีเป้าหมายแค่ว่ากูอยากจะมีรายได้เพิ่มมันมันแค่นั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้กูก็ทำก็ได้เพราะกูมีเงินเดือนอยู่แล้วกูได้ราย
อืม
อืม
เยอะแล้วกูได้ได้สองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นแล้วเฮ้ยพรุ่งนี้กูค่อยทำเฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้กูค่อยทำแต่เฮียไม่ใช่ไงเฮียไม่ใช่เฮียคิดว่าเฮ้ยไม่ได้เว้ยถ้ากูนอนแล้วลูกกูล่ะอะไรเงี้ยครอบครัวเราเป็นยังไงวะเนี่ยมันทำให้เรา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 มีแรงบันดาลใจที่ที่ทำให้เราอยากจะทำงานให้มันสำเร็จ
อืม อืม
อ อันนี้อันนี้เฮียไม่ได้
ประมาณนั้น
acting นะ เออ เอาพูดกันตรง
โอ้ไม่ได้
ๆ เฮียเฮีย
ไม่ได้ ไม่ได้
ผมเวลา เวลาคุย
<laughs>
คุยกับเฮียทุกทีอะ เวลาเฮียพูดถึงลูก พูดถึงเป้าหมาย พูดถึงครอบครัว เฮียจะน้ำตาซึมแบบเราเห็นได้ชัดอะ เราเห็นได้ชัดว่า คือทุกคนที่รู้จักเฮีย เรา เราจะเห็นนะ เออ ผมก็ stun นะบางทีว่า อืม คุยกับเฮียคือเรา เราไม่มีแรงบันดาลใจแรงขนาดเฮียขนาดนั้น เพราะ หนึ่ง ก็พูดตรง ๆ ผมไม่มีครอบครัวแบบ ครอบครัวมีลูกมี อ่า ภรรยา อย่างเงี้ย แต่ว่าผมมีพ่อแม่ อย่างเงี้ย เรา เราก็จะมี อ่า ความใกล้เคียงกันอยู่นะครับ มีความใกล้เคียงกันอยู่ แต่ว่าเวลาทุกครั้งอะที่ฟังเฮียพูดเรื่องถึงแบบ ถึงลูก ถึงอะไรเงี้ย เฮียก็จะน้ำตาซึมนะ อะไรเงี้ย คือคือมันมันจะ
ใช่ๆๆมัน
มันจะสัมผัสได้ถึง ถึง <tsk> เรียกอะไรนะคุณแป้ง เรียกแรงบันดาลใจ
ไม่รู้ว่า <chuckles> มันอยากจะไปได้เลยเนี่ยตอนนี้ <chuckles>
<laughs> อย่างคุณแป้งเนี่ยคุณแป้งก็ต้องมี
คือฟังแล้วแบบ
ไม่
เออเรารู้สึก
แรงบันดาลใจ
คือ คือของแป้งอะ แป้งตอนที่ คือปีที่ ต้น ต้นปีของปีที่แล้ว คือช่วงที่แป้งหนักสุดเลย เพราะเรา เราแบบ คืออาจจะไม่ขนาดเฮีย แต่ว่าเรา เรารู้สึกว่าแบบ มันเป็นจุดที่คิดว่าชีวิตนี้ก็คงไม่ ไม่มีอะไรที่แย่กว่านั้นแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วแล้วมันเป็น
อืม
มันทำให้เราแบบก้าวข้ามแบบทุบ ทุบทุกกำแพงที่มีที่เราเคยคิดว่าเราไม่สามารถผ่านไปได้
อืมใช่
เออ
ๆ
แล้วเราก็สุดท้ายเรามาเจอว่าไอ้หลังกำแพงที่เราคิดมาตลอดว่าเราไม่มีทางไปได้หรอกอะ มันคือเป็นที่ที่สวยงามมาก
จริง อยากให้มาอยู่จุด ๆ นั้น เราจะรู้ความสวยงามเป็นยังไง
ใช่ อืม
<laughs> บางทีบอกไปก็บางคนเวลาเราคุยกัน คุยภาษา มันเหมือนคนละภาษา แต่ว่าเราจะเข้าใจกันว่า เรา ว่าเราคุย คุยกันยังไง ถ้า ถ้าทุกคนมาอยู่จุดนั้นนะ แบบมันจะรู้สึกเลยว่า เออ มัน มัน <tsk> มันสวยงามจริง ๆ ครับ